สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววันทนาอุดม เป็นนักกายภาพบำบัดอยู่ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครสวรรค์ วันนี้ดิฉันจะมาสอนการใช้อุปกรณ์ช่วยเดินค่ะ ค่อยๆเลื่อน walker ไปข้างหน้าช้าๆค่ะ ก้าวเท้าไปข้างหน้าช้าๆค่ะ ก้าวเท้าสลับข้างนะคะ เลื่อนไปข้างหน้าช้าๆค่ะ ก้าวเท้าทีละข้างสลับกัน ค่อยๆเลื่อน walker ไปข้างหน้าช้าๆค่ะ ก้าวเท้าทีละข้างสลับกัน ค่ะสำหรับการสอนใช้อุปกรณ์ช่วยเดินในวันนี้นะคะ ผู้ปกครองสามารถนำไปใช้ในการฝึกเด็กในการเดินในทุกๆวันได้นะคะ โดยผู้ปกครองจะต้องฝึกเด็กคอยดูแลอยู่ข้างๆนะคะ เพื่อป้องกันการลื่นล้มขณะใช้อุปกรณ์ช่วยเดินชนิดนี้นะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันขอจบการนำเสนอความรู้การใช้อุปกรณ์เครื่องช่วยเดินเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ